สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนอวดของ รายการที่จะพาทุกท่านไปค้นของดีไปอวดของเด็ด และนำเนื้อหาสาระมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน ปกติแล้วนะครับผมจะพาทุกท่านไปกราบไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆ แต่เรายังไม่เคยพาทุกท่านไปทำบุญใหญ่ที่ถือได้ว่าเป็นบุญกุศลแรง นั่นก็คือการบริจาคโลงศพแด่ผู้ยากไร้และคนไร้ญาติ และวันนี้ผมมีโอกาสได้พาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่มูลนิธิร่วมกตัญญูอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการไปครับ เราไปทำบุญกัน มูลนิธิร่วมกตัญญูเกิดขึ้นจากคุณสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรือง พ่อค้าขายกาแฟชาวจีน โดยได้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในชุมชนแออัดตอกโรงหมูกล้วยน้ำไทย โดยเฉพาะกับคนจนๆที่ตายแล้วไม่มีเงินซื้อโลงศพและเงินทำศพ ทำแบบนี้มาตลอดจนในปีพ.ศ. 2513 ได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิร่วมกตัญญูในปัจจุบัน ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าศาลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามเจ้าหน้าที่นะครับว่ามีวิธีการไหว้อย่างไรกันบ้างไปครับ ตามผมมาก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เราต้องมีการสแกนก่อนนะครับ ผ่านครับ สวัสดีครับ คุณพี่ครับ สวัสดีครับ ขอถามหน่อยครับว่าที่เนี่ยมีการไหว้อย่างไรบ้างครับ
เริ่มต้นแรกนะคะ เราจะไหว้จากทีกงขึ้นมา อันดับแรก
ก็คือศาลตรงด้านหน้าเลยถูกไหมครับ
จาก ค่ะแล้วต่อมาก็คือ5กระถางตรงนี้ เจ้าพ่อเขาตกเจ้าแม่ทับทิมไฉชิงเอียะ
ครับ ครับ
ปู่เปี่ยม เจ้าพ่อเสือค่ะ
และด้านในนี่มีกี่องค์ครับ
5องค์ค่ะ
5 องค์เหมือนกันก็คือไหว้ตามนี้ได้เลย
ตรงนี้ 5กระถางเหมือนกันค่ะ
แล้วตรงนี้ผมต้องไปซื้อธูปอะไรยังไงตรงไหนครับ
ตอนนี้เราจะงดไหว้ธูปนะคะ คือตอนนี้เราจะมีจุดเทียนได้
ครับ
เผากระดาษได้สองอย่าง
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปไหว้ตามจุดที่เจ้าหน้าที่ได้บอกกันไว้เมื่อกี้กันนะครับ และนี่นะครับก็คือเป็นศาลแรกนะครับ จุดแรกที่เราจะไหว้กันนั่นก็คือศาลทีกงหรือศาลเทพธิยาฟ้าดินนะครับเดี๋ยวเราจะไหว้ตรงนี้ก่อนแล้วจะถึงไปไหว้ด้านในกันนะครับ และนี่นะครับท่านผู้ชมผมก็ไหว้จุดแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้จุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับไป ครับท่านผู้ชมครับ แล้วตอนนี้นะครับก็คือผมมาอยู่ที่จุดที่2ตอนนี้จะเป็นการไหว้องค์เทพทั้ง5องค์ ก็จะมีกระถางนะครับเรียงกันอยู่5องค์ แต่ตอนนี้ทางมูลนิธินะครับงดใช้ธูปนะครับ ก็จะใช้เป็นมือเปล่าในการไหว้แทนนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ไหว้ องค์เทพทั้ง5ที่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ด้านในและไปเขย่าเซียมซีกันครับท่านผู้ชมครับไป อันนี้คือเป็นศาลอะไรครับ
เทพเจ้าไฉสวยเอียะ
ไฉเสยะตรงนี้มีไว้ทำอะไรครับ อันนี้เขาไว้ไหว้อะไรกัน
อันนี้ปีไว้สำหรับปีชง
ปีชง
ใช่ อันนี้คือของปีที่แล้ว
อันนี้ก็คือจะเป็นศาลที่จะมาแก้ชง
ถูกต้องค่ะ
ของ
ของ
ปีเกิดสำหรับปีเกิดที่มีปีชงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าแต่ละปีจะไม่เหมือนกันใช่ครับ
ค่ะ จะไม่เหมือนกันใช่ค่ะ แล้วของปีใหม่นี้ยังไม่มาคือเราจะเริ่มเชิญเจ้าวันที่20
ของปี อ๋อจะมีพิธีเชิญเจ้า
ใช่วันที่20แล้วพอ21ปุ๊บเราจะทำพิธีทำชง
แล้ววิธีแก้ชงตรงนี้ทำไงอะครับ
เราจะมีชุดไหว้ชง
มีชุดใช่ไหมครับ
ประมาณ300 บาท
300 บาทนะครับ
แล้วก็ทำกาลอคือปัดทั้งสิ่งที่ไม่ดีออกไป
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำให้หรือว่าเป็น
ใช่ คือของเราเนี่ยมาเราก็จะท่องตามที่มีให้ท่อง แต่อันนี้ของปีที่แล้วของปีใหม่นี้ยังไม่มานะคะเราก็จะท่องตามนี้แล้วเราก็ปัดว่าปีนี้เราจะปัด12ครั้ง
ครับ ครับ ครับผม แล้วอย่างนี้ครับท่านที่อยากจะมาร่วมเนี่ยเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ตั้งแต่8โมงถึง1ทุ่ม แต่ว่าถ้าทำปีชงนี้คือ8โมงถึง5โมง
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ใช่ค่ะ เพราะว่าตะวันตกดินแล้วเราจะไม่ทำนะคะ
อ๋อ
ใช่
ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าจะมาแก้ชงมาได้ตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นแต่ถ้าจะมาไหว้กับศาล เจ้าพ่อหรือจะมาทำบุญร่วมบริจาคโลงศพเนี่ยได้แต่8 โมงเช้าถึง1 ทุ่มโอเคนะขอบพระคุณครับเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับไปแปะใบร่วมทำบุญอนุโมทนาโลงศพกันครับผม ครับท่านผู้ชมครับแล้วหลังจากที่เราไหว้องค์เทพทั้ง5องค์เสร็จสิ้นนะครับเราก็มา ร่วมทำบุญบริจาคโลงศพนะครับสวัสดีครับขั้นตอนการบริจาคโลงศพนี่ทำยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวพี่ก็เขียนชื่อนามสกุลให้หนูนะคะ
ตรงนี้
ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง
ครับผมเป็นชื่อนามสกุลใช่ไหมครับแล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะ ถ้าพี่จะอย่างเช่น ถ้าพี่จะทำให้บริษัทก็เขียนชื่อบริษัท
ครับ
แต่ถ้าคุณพี่จะทำให้ส่วนตัวบุคคล อย่างเช่นคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะพี่ก็เขียนชื่อแทนเขาได้เลย
อ่า อืม
ถ้าเราจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ใคร ให้เราอธิษฐานตั้งจิตตอนเผาใบใหญ่ได้เลยค่ะ
อืม
ถ้าตอนที่ตอนเราไปแปะโลงนะคะ
เห็นไหมครับ
ทางด้านนี้ คุณพี่เราไม่รู้จะพูดอะไร เราพูดตามนี้ได้เลย ใช่แล้วก็
อ๋อก็คือจะมีตามนี้
ถ้าเราใช่
อันนี้นะครับท่านผู้ชมที่นี่นะครับจะมีอย่างที่เจ้าหน้าที่แจ้งนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จะพูดอะไรหรือบริจาคอะไรยังไงนะครับก็ตามนี้ได้เลย
ตามนี้ได้เลย
นั้นเดี๋ยวผมขอเขียนเป็นชื่อรายการผมดีกว่านะครับผม
ได้ค่ะถ้าเป็นชุดนะคะ ชุดละ500 บาท ของเราจะมีโลงกระดาษฟางแล้วก็ผ้าห่อศพ
ครับ ครับ อ๋อก็คือ
ทุกอย่างจะอยู่ในโลงเรียบร้อยแล้ว
จะเป็นชุดอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นชุด
ใช่ เป็นชุดก็คือ1โลงสำหรับผู้ที่จิตศรัทธา อยากจะบริจาค1โลงอะค่ะพี่ แต่ว่าโลงนึงเนี่ยทางข้างนอกมันก็จะขึ้นหลักพันขึ้นเนาะ
ครับผม
ถ้าบางคนก็กำลังไม่พอ เราก็เลยตั้งไว้500เพื่อที่จะได้บริจาคได้กันทั่วหน้า
อ่ะ โอเค นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ใบมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแปะที่โรงศพกันนะครับ ครับอันนี้ผมก็แปะเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีใบอีกใบหนึ่งนะครับอันนี้นี่มีตัวเลขบอกไว้ด้วยนะครับตามที่คนส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าได้ใบนี้มาอาจจะเสี่ยงโชคเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขก็คือตามมุมด้านนี้นะครับ อานิสงส์ของการบริจาคโลงคือ ใจผู้บริจาคเป็นสุข สุขจากการได้ทำบุญได้ทำความดี คนตายมีโลงนอน เชื่อกันว่าเป็นการต่ออายุไข สะเดาะเคราะห์ ผ่อนหนักเป็นเบา ก็ที่สุดแล้วแต่ความเชื่อศรัทธาของแต่ละบุคคล สวัสดีครับขอสอบถามนิดนึงครับพี่ปกติเนี่ยพี่มาทำบุญที่นี่บ่อยไหมครับ
อ๋อที่นี่มาครั้งแรกครับผม
ที่มาครั้งแรก
ครับ
แล้วปกติเนี่ยก็คือจะทำแบบนี้บ่อยไหมพี่
บ่อยครับแต่ว่าไปที่วัดหัวลำโพงกับ
อ๋อ
ที่แถวเยาวราชอะครับ
แล้วทำไมพี่ถึงทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลงศพอะครับ
อ๋ออยากให้ทำบุญให้กับพวกศพไร้ญาติมากกว่าครับผมแบบเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเป็นหลักอะครับ
ก็คือส่วนใหญ่พี่ทำบุญกับเกี่ยวกับการบริจาค
ใช่ครับทำบุญอยู่แล้วครับ
พวกนี้บ่อย
บ่อยอยู่แล้วครับ
แล้วคุณพี่เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับผมจริงๆวันนี้พอดีแวะเข้ามาตรงนี้พอดีครับจริงๆปกติก็ไปหัวลำโพง
อืม โอเคก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับก็คือทำบุญให้กับ
ผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตถือว่าเป็นกุศลแรงนะครับการทำบุญเกี่ยวกับการศพไร้ญาติพวกนี้นะครับขอบพระคุณมากครับพี่ครับขอรบกวนแค่นี้ครับครับขอบคุณครับครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้นะครับก็คือเป็นจุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเผาใบเสร็จหรือว่าเป็นใบ อนุโมทนานะครับเผาให้กับบุคคลที่เราทำบุญไปให้นะครับเพื่อให้เหล่าเทพได้รับรู้นะครับไม่เสียเวลาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเผาเลยดีกว่าแต่ว่าขออนุญาตใช้เป็นไฟแช็กนะครับเพราะว่าทางมูลนิธิได้ปิด ตรงนี้ไปแล้ว และนี่นะครับก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการทำบุญร่วมบริจาคโลงศพกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับและอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รายการคนอวดของของเราด้วยและที่แน่ๆท่านผู้ชมครับ EP หน้าพลาดไม่ได้เลยผมบอกไว้ก่อนรายการของเราจะไปร่วมอยู่กับเจ้าหน้าที่พี่ๆมูลนิธิกันแบบสดๆ real time กันไปเลยอย่าลืมครับ EP หน้าไปรับชมกันครับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนรถกับทางพี่ๆกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับซึ่งตอนนี้มีเหตุเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปถึงที่เกิดเหตุแล้วเราไปดูกันครับว่าจะมีเหตุอะไรร้ายแรงหรือไม่นะครับมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกี่ยวกับพี่บ้างไหม
มีเคยเจออยู่มีอยู่เคสหนึ่งที่เจอแบบจังๆนะแต่ว่าไม่เห็นตัวก็คนมาเคาะที่หัวนอนเนี่ย
มีเหรอ มีคนพบวิญญาณอยู่ในรถคันนี้ครับ